บ่มีไผอยู่กับเราไปตลอดดอก ตอนที่อยู่คนเดียวก็จงเรียนรู้การอยู่คนเดียวไว้หลายๆ ตอนมาเรายังมาคนเดียว ตอนกลับเราก็ต้องกลับคนเดียว อย่าไปคิดหยังหลาย ต้องได้ต้องมี สิ่งใดทุกอย่างมันคืนโลกหมด ประคองความรู้สึกแต่ละมื้อให้ดี สิ่งนี้ดีที่สุดแล้ว สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า สวัสดีวันควายไทยสวยงามนะคะ พี่น้องจ้ามื้อนี้นะคะได้มาออกบูธอยู่งานควายไทยนะคะประกวดควายงามนะคะ ในจังหวัดอุดรธานีของเฮาเนี่ยค่ะมื้อนี้ได้มาออกบูธนะคะใครสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยเด้อค่ะ ออกบูธอยู่ไสวัดตี้ใกล้ๆนี่แหละค่ะใกล้ๆอำเภอหนองหานนะคะแต่ว่าเป็นเขตอำเภอทุ่งฝนแล้วนะคะ วันนี้มีงานประกวดควายไทยนะคะ ของจังหวัดอุดรธานีของเฮานะคะ อนุรักษ์ควายไทยสวยงามนะคะ พี่น้องจ๋ามีงานทั้งหมด สามวันนะคะถ้าใครสนใจอยากเข้ามาเที่ยวงานก็เข้ามาเที่ยวได้เลยนะคะ วันนี้เราได้นำรถตู้กระบะหลายๆรุ่นนะคะแม้กระทั่งรถเก๋งรถคอกนะคะมาให้พ่อแม่พี่น้องจ๋าได้เบิ่งนะคะ แต่ว่าอันดับแรกนะคะก็บ่ได้สนใจบูธปานใดนะคะไปเบิ่งควายงามกันเลยจ้าป๊าดควายไทยแต่ละตัวมันงามปานนี้เลยเนาะค่ะ เบิ่งพี่น้องจ๋าเจ้าแก้วเก้านะคะนะฮักว่าค่ะเพิ่งจะเคยออกงานครั้งแรกนะคะห่วงหาแม่แม่แม่อยู่นะคะ <laughs> น้องตาฮักคักนะคะ ดูรูปร่างนะคะ ตัวนี้ซื้ออย่างน้อตาฮักว่าค่ะพี่น้องควายควายไทยของเรานะคะน่ารักน่าเล่นน่าอนุรักษ์นะคะพี่น้องจ๋าน้องน่ารักมากๆเลยถือใจข่อยคักหลายจ้า มื้อนี้กรรมการเพิ่นบอกว่าควายไทยที่สวยงามได้มาตรฐานจะต้องมีรูปร่างและลักษณะแบบนี้ลำตัวใหญ่และยาวขาแข็งแรงทั้งสี่ขาและก็ได้สัดส่วนเหมาะสมกับลำตัว ส่วนหัวควรจะมีหน้าค่อนข้างที่จะยาว ตาแจ่มใส ตาหวานเบ้าตาใหญ่แข็งแรงบ่มีจุดฝ้าและก็สีผิดปกติ จมูก หูจมูกจะต้องใหญ่ จมูกชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา เขานิยมควายเขากรอบหรือเขาโงงคล้ายรูปพระจันทร์ มีขนาดสวยงาม โคนมเขาใหญ่แข็งแรง ปลายเขาเรียว ตอบรับกับใบหน้า ส่วนข้อจะต้องอวบใหญ่หนาบึกบึนและตรงข้อจะต้องมีลายสอยสองจุดเหมือนพระจันทร์ ส่วนขาโคนขาใหญ่ค่อยๆเลี้ยวลงสู่ปลายเท้า ถึงกีบ กีบตรงมีกลุ่มกีบใหญ่เอิกใหญ่ที่เรียกกันว่ากะโหลกบักพร้าวส่วนหลังนะคะแบนและก็กว้างสันหลังตรง หากสันหลังนูนแหลมเป็นสันเป็นลักษณะที่บ่ดี แต่สมัยโบราณเพิ่นเชื่อว่าควายดำสิเฮ็ดงานทนกว่าควายสีเทา ขนยาวและกระดก ใหญ่เร็วทนโรค หางโคนหางเหงาหางใหญ่และเลี้ยวลงสู่ปลายหาง ขนหางเป็นผู้ใหญ่ๆ ฟันควายฟันขาวเติบโตได้สุขภาพดีกว่าควายฟันเหลืองนะคะ ขวัญเกษตรกรยังเชื่อเรื่องขวัญมากๆในบางท้องที่จะบ่ยอมซื้อควายที่มีขวัญบ่ดีเข้าบ้าน ควายทุกตัวจะต้องมีอย่างน้อยหนึ่งขวัญและก็มีมากที่สุด เท่าที่พบเห็นคือเก้าขวัญ แต่ชาวนาไทยส่วนใหญ่เชื่อว่าควายมีขวัญทั้งหมดสามสิบสองขวัญ ส่วนท้องเหมาะสมกับลำตัวบ่กลางหรือบวมใหญ่จนเกินไป ผิวหนังบางอ่อนนุ่ม เชื่อว่าซอว่าลักษณะว่าจะมีความว่านอนสอนง่าย แต่บางคนก็ชอบหนังหนาเชื่อว่าเลี้ยงง่ายโตเร็วนะคะ เป็นหยังคือมีการประกวดควาย ควายเป็นสัตว์ที่เชื่องและก็อ่อนโยน ถ้านำมาเลี้ยงแบบใกล้ชิด สามารถฝึกไว้ใช้งานและก็จูงไปได้ แต่ควายที่เลี้ยงเป็นฝูงจะปราดเปรียว จับและควบคุมได้ยากกว่า ควายตามบ้าน ควายที่เป็นสัตว์ที่มีสัญชาตญาณในการต่อสู้ป้องกันตัวเองสูง ถ้าใครอยากเข้ามาชมมาเบิ่งนะคะ เข้ามาได้นะคะ ที่อำเภอทุ่งฝนนะคะมื้อนี้เป็นงานใหญ่มากๆเลยนะคะใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยเด้อค่ะ สอบถามเส้นทางได้หรือจะเข้ามาชมรถก็ได้เด้อจ้า